หมวบรู้ไหม ตอนนี้หมาโกลเด้นนะคะ กลายเป็นพนักงานต้อนรับที่สนามบินแล้วนะ เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยว ADADDICT เล่าให้ฟัง นี่คือเรื่องราวสุดน่ารักในแคมเปญ Go Squad โดยบริษัทให้บริการเช่ารถรายใหญ่ในสหรัฐ ชื่อว่า Hertz ส่งกองทัพหมาโกลเด้นฝูงใหญ่ มารอต้อนรับผู้ที่มาเช่ารถในสนามบินนั่นเอง
This wasn't just a stunt,
ซึ่งน้องๆแก๊งนี้ก็จะมีบุคลิกที่อ่อนโยนนะคะเข้าถึงง่าย
it was a mission.
แล้วคืออ้อนเก่งมาก เพื่อมอบกอดสุดฟินให้คนที่มาเช่า
To break through the chaos,
รถรวมถึงโปรโมทบริการ Go Plus Reward
relieve stress,
ที่ให้ลูกค้าข้ามขั้น ตอนที่วุ่นวายไปยังรถได้ทันทีแบบไม่ต้องแวะเคาน์เตอร์
and show the golden side of travel.
แถมยังมีของแจกน่ารักน่ารักมาฝากลูกค้าอีกด้วย
Equipped with treats
ขายเก่งแบบนี้ใครๆก็อยากซื้อแหละเนาะ
and highly trained and elite Hertz,
วอบรู้เปล่าว่าก่อนหน้านี้น้องหมาได้ไป
this task force came to the rescue.
เซอร์ไพรส์นักเดินทางที่สนามบิน Dallas Fort Worth Airport ในอเมริกาบอกเลยว่าน้องๆนะคะ
Because when travel gets rough,
ช่วยสร้างรอยยิ้มแล้วก็สร้างไวรัลในโลก ออนไลน์แบบถล่มทลาย
Hertz Go Plus Rewards makes you feel
ต่อจากนี้นะคะแก๊งเจ้าขนฟูเนี่ยก็กำลังมุ่งหน้าสู่ชิคาโก ซานดิเอโก แล้วก็แอตแลนตา โดยมีการเปิดให้โหวตผ่านโซเชียลมีเดียนะคะ ว่าอยากให้น้องๆเนี่ยไปสนามบินไหนต่อ ถ้ามีสุวรรณภูมิอยู่ในตัวเลือกจะบอกว่านี่จะโหวตคนแรกเลย